เรื่องราวของ ในหลวงในต่างประเทศ ที่ผมบอกไว้แล้วว่าเพราะเรื่องในประเทศเราใช้อำนาจเป็นธรรม รัฐบาลทุกรัฐบาลเพิ่มโทษทางกฎหมายขึ้นไปโดยหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ไม่เพิ่มคุณธรรมไม่เพิ่มความชอบธรรมไม่เพิ่มน้ำจิตน้ำใจให้กับประชาชน ทุกคนก็กลัว ถูกข่มขู่ถูกตามฆ่าถูกตามล่าสังหารอยู่ต่างประเทศผู้ลี้ภัยก็ถูกล่าสังหารถูกอยู่ในประเทศก็ถูกคุกคาม ตัวไม่อยู่ อาจารย์สมศักดิ์ตัวไม่อยู่พ่อแม่อยู่ก็ถูกคุกคามที่บ้าน โดยคิดว่าสิ่งเหล่านี้ จะเป็นการสร้างความมั่นคงต่อสถาบันทหารก็ช่วยกันทำเหลือเกิน หารู้ไหมว่านี่คือการสร้างความเจ็บแค้นให้แก่พี่น้องประชาชน 1 2หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้กลายเป็น เรคคอร์ดบันทึก ในระบบข่าวสารของโลก จนกระทั่งทำให้เรื่องราวในเยอรมันการโอกาสในเงื่อนไขที่ท่านแปรพระราชฐานไป พระองค์ท่านจะมีพระสนมกี่คนเราก็รู้ แต่ที่ผ่านมา ไม่เป็นข่าวแต่เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าถูกตีข่าวใหญ่ทีแรกก็มีแต่ภาษาเยอรมันตอนหลังกลายเป็นข่าวอังกฤษตอนหลังกลายเป็นข่าวฝรั่งเศสสวิตตอนนี้ไปถึงประเทศอินเดียครับ อินเดียก็เอากับเขาด้วยแล้วนะครับ ผมจะให้ท่านดูข่าวอินเดียครับ The Indian Express ครับ ผมไม่อ่านรายละเอียดนะไม่แปลมาให้ท่านทราบหรอกครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่ เก็บรายละเอียดมากเหลือเกินของอินเดียนี่ สงสัยนานๆรายงานทีมั้ง Indian Express เป็นสำนักข่าวของประเทศอินเดีย นะครับรายงานโดยนิ ฮาบันคา ในเรื่องราวนี้ พูดถึงเรื่องต่างๆที่เรารู้กันในประเทศไทย พระองค์ท่าน มีชีวิตการสมรสยังไง พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์แล้วโอนทรัพย์สิน เรื่อง สำนัก ทรัพย์สินสุภากษัตริย์ยังไง รวมตลอดถึงพระองค์ท่านประทับอยู่ในต่างประเทศรายงานละเอียดหมดแต่ในเนื้อความนั้น เป็น คำพูดที่กระเทือนใจคนไทยมาก ผมไม่เอามาพูด พอให้ท่านทราบแค่นี้เอง เหตุผล เขาก็บอกว่า หัวเรื่องที่พาดไว้ก็ตรงไปตรงมาอันนี้พอพูดได้ ทำไมการต่อต้าน นะครับในเยอรมันต่อต้าน พระมหากษัตริย์ไทยในเยอรมันนี่จึงเกิด ขึ้นในขณะที่ท่าน พำนักอยู่ที่โรงแรมใน หุบเขาแอล เท่านี้แต่ในเนี่ยโอ้โห ไม่อ่านครับ แล้ววันนี้มันเลยไปถึงไหนครับ เรื่องที่ขัดแย้งกัน ไม่ใช่เรื่องขัดแย้งขอโทษเรื่องที่ มีการต่อต้าน พระองค์ประทับอยู่ในโรงแรม แกรนด์โฮเทล ในรัฐบาวาเรีย ซึ่งไม่ใช่พระราชวังท่านนะครับพระราชวังท่านอยู่มิวนิกแต่อันนี้อยู่อีกเมืองหนึ่ง ถ้าจะจำไม่ผิดก็รู้สึกจะเมืองเชอร์โนบิลหรืออะไรที่เนี่ย ที่ผมรายงานข่าวไปแล้วว่ามีการฉายไฟ รบกวนพระองค์ท่าน แล้วก็ฉายไฟที่สถานทูตมีการประณามเป็นการ ข้อความที่ ในทางลบ ปรากฏว่าวันนี้ เรื่องมันเลยเข้าไปอยู่ใน สภาบาวาเรียแล้วครับ เยอรมันเนี่ยเขามีสภาแห่งชาตินะครับ สภาแห่งชาตินี่เขาเรียกบุนเดนทาก แล้วก็สภาท้องถิ่นนี่เขาเรียก อีกชื่อหนึ่ง ผมก็พยายามจะหาข้อมูลตรงนี้ครับมาบอกกับท่าน ผมเห็นข่าวมาหลายวันแล้ว แต่ว่าคุณแอนดรูแกเขียน ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่วันนี้ ปรากฏเป็นเรื่องจริงครับ เรื่องนี้ เข้าไปอยู่ใน สภา ของบาวาเรียแล้วก็เลยไปถึงสภาแห่งชาติแล้ว นี่คือข่าวนะครับ ข่าวที่พูดถึงที่ผมเอามานี้เพื่อจะให้เป็นหลักฐานไม่ใช่ว่าเพื่อเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะคุณมาพูดลอยๆได้ยังไง คุณไปเชื่อฝรั่งเหรอไม่ใช่ครับ ข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลจริง นะครับที่เราได้เห็น แล้วอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชน ว่า อะไรสำนักข่าว nau.ch ลงข่าว เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าสำนักข่าวนี้คือใครนะฮะ ไม่ใช่โนเนมนะฮะ พูดถึงเวลาเขาเรียกเขาพาดหัวเนี่ยเขาก็ใช้ภาษาราชการนะครับ ในหลวงเราเนี่ยต่างประเทศเขาเรียกมหาวชิราลงกรณ์ เขาไม่ได้เรียกเต็มยศนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อะไรต่างๆที่เราเห็นเนี่ยอันนี้มันยาวเขาไม่เรียกเขาจะเรียกมหาวชิราลงกรณ์ นักการเมือง ได้มีการยื่นกระทู้เข้าไปในสภาเกี่ยวกับพระองค์ท่านแล้ว แล้วคนสำนักข่าวตรงนี้ NAU นี้ไปค้นดูใน Google ก็ได้ครับ พิมพ์เข้าไป NAU มันจะออกมาเลยครับ เป็นสำนักข่าวของสวิสครับ สวิตเซอร์แลนด์นะ อย่าลืมว่าในสหภาพยุโรปนี่มันเป็นสหภาพนะครับ สำนักข่าวสวิสคนในเยอรมันก็เห็นคนใน ประเทศ EU ก็เห็นเพราะเจ้าสำนักข่าวนี้ แกเน้นการทำข่าว ในช่องโทรทัศน์ ของ สถานของอะไรอะรถทัวร์สถานีขนส่ง คือเน้นแต่โทรทัศน์ ที่ออกข่าวใน บ้านเราจะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นข่าว เคเบิลทีวีทำนองนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ใช้สายเคเบิลแล้วเขาใช้ยิงแต่ว่าเน้นอยู่ในสถานีขนส่งสถานีรถไฟ ในที่ต่างๆตามที่ข้อมูลเขาบอกเนี่ย นะครับ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ จอโทรทัศน์ที่เขาตั้งในรถทัวร์ในสถานีขนส่งในสถานีรถไฟตามสถานที่สาธารณะต่างๆ สำนักข่าวนี้เป็นคนออกข่าวเรื่องนี้ครับ เป็นคนออกข่าวเรื่อง มีการตั้งกระทู้ถาม ว่า ในหลวงประเทศไทยเนี่ย มาประจำอยู่ที่ โรงแรมแกรนด์โฮเทลซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มันเป็นภาวะการเดียวกันครับทั้งโลกก็คือเมื่อประกาศภาวะ การป้องกันโรคแล้วเนี่ยเขาใช้กฎหมายผมไม่อยากใช้คำว่าฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวจะหาว่า เราทำฉุกเฉินไม่เห็นเป็นไรไม่ใช่ครับ เขาไม่ได้ใช้กฎหมายเผด็จการแบบฉุกเฉินเขาใช้ระบบนี้เขาใช้ระบบกฎหมายปกติของเขาครับ นั่นก็คือ เขาต้องปิดโรงแรม ดังนั้นความเสมอภาคทางกฎหมายในเมืองฝรั่งนี่เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องปะทุแล้วสส ท้องถิ่นกับสสระดับชาติเขาเอาเรื่องนี้ตั้งกระทู้ถามเข้าไปในสภา ของ บาวาเรีย การตั้งกระทู้ถามตรงนี้ จะมีการตอบ นะครับในเดือนมิถุนายน แล้วผมบอกให้ท่านทราบนะครับเดี๋ยวท่านจะเข้าใจเอ๊ะสภาบาวาเรียก็เหมือนสภาจังหวัดไทย ไม่ใช่ครับ การแบ่งอำนาจการปกครอง ในสภาพยุโรปเนี่ยสภาท้องถิ่นนี้มีอำนาจมากนะครับเพราะเป็นฐานของระบบอำนาจรัฐสภาแห่งชาติ อย่างที่ผมบอกว่า นายกรัฐมนตรี ของฝรั่งเศสดันยังจะไปสมัครเป็นนายกเทศมนตรีในท้องถิ่นของแกอีกได้อีกตำแหน่งหนึ่ง แล้วรัฐมนตรีบางคนก็ลาออกนะครับไปเป็นนายกเทศมนตรีเมืองอื่นก็มีครับ ดังนั้นตำแหน่งรัฐมนตรีนี่เล็กกว่าตำแหน่งนายกเทศมนตรีจากเมืองนะนี่ในฝรั่งเศสที่อาจารย์ จรัญ แลกเปลี่ยนข้อมูลและแกแจ้งให้ทราบบอกมันเป็นอย่างนี้จริงๆดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าการตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้ไม่จริงไม่ใช่เรื่องเล็กมีการออกข่าวจริง แล้วคนที่ตั้งผมให้ท่านดูนะครับคนที่ตั้งกระทู้ นี่เป็นสส ในบาวาเรีย ชื่อคุณ แคทเธอรีนา แหมนามสกุลอ่านยากเหลือเกินเดี๋ยว ขอโทษเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวครับ แคทเธอรีนา โอ้ หายไปไหนแล้วเดี๋ยวครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ คุณแคทเธอรีนา คุณแคทเธอรีนาคนนี้ เป็นสสใน รัฐบาวาเรียนะครับ แล้วก็เป็นคนตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้ คุณแคทเธอรีนา ชูส แม่เขาเรียกชื่ออะไรเดี๋ยวผมหาชื่ออ่านให้ท่านหน่อยนะ ขออนุญาตเสียเวลาหน่อยครับเดี๋ยวเพราะว่าเรื่องอย่างนี้ ผมต้องการแจ้งข่าวให้ท่านทราบนะครับแล้วก็เพื่อที่ เราจะได้รับรู้ในรายละเอียด นะครับ คุณแอนดรูลงข่าวนี้ก่อนนะครับบอกว่าหนังสือพิมพ์บิลของเยอรมันได้รายงานว่าแคทเธอรีนาชูลเซ่ นามสกุลชูลเซ่ นักการเมืองพรรคกรีน ที่ได้ตั้งกระทู้ถาม นะครับในสภาบาวาเรีย ว่าเหตุใด นี่ผมใช้ภาษาราชการนะครับคุณแอนดรูไม่ได้เขียนอย่างนี้เหตุใดพระองค์ท่าน จึงได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษในระหว่างวิกฤตโรคระบาด ซึ่งเป็นลักษณะเป็นอภิสิทธิ์พิเศษต่างหาก ที่เขาไม่ให้ทำทำไมทำได้ ปรากฏว่านางแคทเธอรีนาชุนเซ่ อันนี้เป็นพรรคกรีน ท่านต้องเข้าใจนะพรรคกรีนนี่ก็เป็นพรรคที่เรียกว่าไม่ค่อยแยแสต่อสิทธิพิเศษอะไรนะครับ ใครจะมีอภิสิทธิ์ใครจะมีอำนาจพิเศษนี่แกสู้แหลกนะ พรรคกรีนเนี่ย นะครับ ปรากฏว่าจากเรื่องที่เธอตั้งกระทู้ในท้องถิ่นในสภาท้องถิ่นเนี่ย ตอนนี้ถูกนำเสนอไปยังสภาแห่งชาติแล้วโดยนางมาเกเรตเบลเซ นะครับ ในประเด็นเรื่องนี้ ผมให้ดูนางแคทเธอรีนาหน้าตา เป็นภาษาไทยก็เป็นอย่างนี้แหละครับไปกดดูได้ครับ แต่ถ้ากดแคทเธอรีนาไปบางทีไปเจอดาราอื่นนะครับ ต้องเขียนให้เป็นภาษาเยอรมันหรือภาษาอังกฤษอย่างนี้มันถึงจะออกมาที่ Google นะครับ คุณแคทเธอรีนา ชูสนี่ เป็น สมาชิกสภาท้องถิ่น ที่เขาเรียก ลูก อะไร เขาเรียกอะไรสภาท้องถิ่นนี่ ผมก็เรียกไม่ถูกนะเอาละไม่ต้องเรียกแล้วกัน อายุประมาณ30กว่าปีครับ35ปี ยังสาว เก่ง แล้วอีกคนหนึ่งเป็นสมาชิกสภาแห่งชาติคุณมาร์เกเรตเบลเซ่หน้าตาอย่างนี้ครับไปหาดูได้อีกเหมือนกันมีตัวตนครับ ตามข่าวนี้มีตัวตน ไม่รู้ว่า ทางกระทรวงการต่างประเทศหรือสถานทูตไทยใน เบอร์ลินจะว่ายังไง ถ้าบอกไม่รู้ไม่ได้นะครับเพราะนายสุนัยมาเปิดเป็นหลักฐานแล้วว่าคุณจะทำอย่างไร เขาเอาเรื่องขององค์พระประมุขของไทยนี่ไปอภิปรายในสภาแล้วในเมืองไทยนี่ห้ามพูดถึงเลยครับ ไม่ว่ากรณีใดๆมีข้อบังคับของการประชุมสภาเลยห้ามพูดถึงพระมหากษัตริย์ โดยใช้คำว่าไม่จำเป็นแต่อะไรคือจำเป็นใครพูดถึงพระมหากษัตริย์เมื่อไหร่ประท้วงทันที ฝ่ายตรงข้ามประท้วงกันแหลกลานไปหมดไม่ว่ากรณีใดๆ ดังนั้นวันนี้ผมเอาอันนี้มาให้ดูก็เพื่อให้เห็นว่าวันนี้มีสมาชิกสภาของพรรคกรีนในบาวาเรียตั้งกระทู้ไปแล้วในสภาของเขาแล้วก็ สมาชิกสภาแห่งชาตินะครับเขาก็รับลูกไปดำเนินการต่อ ก็ถึงหูถึงคุณ นายกรัฐมนตรีคนดังของเยอรมันแน่นอน ทำไมผมถึงบอกว่า นางแคทเธอรีนานี่เป็นสสเป็นนักการเมืองดัง Financial Times เมื่อ2 ปีที่แล้วลงข่าวของเธอครับ นี่คือรูปของเธอนะครับที่เขียนเป็นการ์ตูน และดูแก้วเบียร์สิครับเป็นสัญลักษณ์ของเยอรมันนะครับแก้วเบียร์ ชื่อยี่ห้อเบียร์นั้นเป็นชื่อนามสกุลของเธอนะครับ ชูสแต่ว่า เธอไม่ได้เป็นเจ้าของโรงเบียร์นะ เป็นภาพล้อเป็นภาพกริมมิกที่บอกให้เห็นถึงความดังของเธอ อายุของเธอและบทบาทที่เธอ ได้รับเลือกตั้ง เธอเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นมาหลายสมัยแล้วเหมือนกัน แล้วกำลังมีบทบาทมากในการเป็นฐานของพรรคกรีนในแคว้นบาวาเรีย หนังสือพิมพ์ Financial Times เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ ท่านมาดูนะครับว่า เรื่องราวอย่างนี้เนี่ย มันจะไปจบกันที่ไหน ยาก ยิ่งวันนี้นายประยุทธ์ ทำตัวอย่างนี้ที่ผมกล่าวหานายประยุทธ์ว่ากำลังทำตัวเป็น โดยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ผมไม่อาจจะไปอย่างลากลึกในหัวใจของแกได้ว่าแกกำลังทำลายสถาบัน กษัตริย์อย่างเนียนๆครับ ดังนั้นเราจึงได้เห็นกระบวนการการจัดการที่มีลักษณะลักลั่น ว่าตกลงกระทรวงการต่างประเทศก็นิ่งไม่ทำอะไรในสายตาประชาชนไม่เห็นแกเคลื่อนไหวอะไร ถูกฉายไฟที่หน้าสถานทูตในเบอร์ลินแกก็เฉย นี่ขนาดสมาชิกสภาเสนอเรื่องเข้าไปในสภาอย่างเป็นทางการแล้วนะที่จะต้องอภิปราย เรื่องของพระองค์ท่าน ที่ไปพำนักอยู่ที่เยอรมันนี่ก็ยังเฉยกันอยู่อีก และผมถามว่า สถานการณ์ที่เสื่อมพระเกียรติพระองค์ท่านอย่างนี้เนี่ย มันจะหยุดนิ่งจะหยุดได้ยังไงไม่มีทางเลยครับ นายสุนัยไม่พูด เรื่องนี้ก็ไม่จบ ไม่หยุด ดังนั้นคำพูดของผมที่เอามารายงานพี่น้องเนี่ยเพียงให้เห็นว่านี่คือวิกฤตของประเทศไทยเหมือนกัน เป็นส่วนหนึ่งของวิกฤตที่มันควบคู่เดินคู่กันกับวิกฤตโรคระบาดทั้งโลกและในประเทศไทยขณะนี้ ท่านจำได้นะครับเมื่อคราววันพฤหัสผมก็พูดให้ท่านเห็นว่า คนที่ทำ เป็นผู้ก่อตั้ง องค์กร Fix Helper ที่รับผิดชอบว่าเขานี่แหละ เป็นคนดำเนินการเพื่อให้ส่องไฟ ไปที่สถานทูตเยอรมันในเบอร์ลินส่องไฟไปที่ประทับที่โรงแรม แกรนด์โฮเทลที่ในหลวงประทับ คุณ จอมก็เปิด หน้าสัมภาษณ์เต็มๆตามภาพถ่ายนี้นะครับที่ผมให้ท่านดู แต่ผมไม่ได้เอาเรื่องราวมาออกแต่ว่านี่คือข่าวที่แล้ว ปรากฏว่า รัฐบาลไทยก็ใช้อำนาจอย่างที่ว่าปิดเลย ไม่ให้ดู คุณจอมเป็นสื่อมวลชนที่มีอุดมการณ์คนหนึ่ง ถามว่า ทำอย่างนี้แล้วจะให้ท่านกลัวเลย ผมว่าในโลกนี้ครับ การที่เราใช้อำนาจเป็นธรรมข่มขู่ผู้คน ไม่เคารพกฎหมายตามเก็บตามฆ่า ตามข่มขู่ญาติพี่น้องครอบครัวของเขาเนี่ย มันแก้ปัญหา ให้การจบสิ้นของการต่อสู้กับสถาบันกษัตริย์คงยาก ครับ ยิ่งวันนี้ คุณประยุทธ์ กลายเป็นไส้ศึกในราชสำนักแล้วจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจใครจะมองอย่างไรก็แล้วแต่ผมมองว่านี่คือคุณประยุทธ์กำลังสุมไฟในราชสำนัก ให้ราชสำนักเสื่อมเสียพระเกียรติ ให้พระเกียรติของท่านถูกลบหลู่ ในหัวใจของประชาชน วันนี้คุณจอม ไม่หยุดครับ คุณจอมไม่กลัว ท่านเดินหน้าต่อ ออกเฟซบุ๊กบอกว่าห้ามพลาด สัมภาษณ์พิเศษนักข่าวต่างชาติเพียงคนเดียว ที่รัฐบาลประเทศไทย ต้องการตัว นะครับที่รัฐบาลเผด็จการทหารไทยต้องการตัวมากที่สุดแอนดรูว์แมคเกเกอร์มาเชลวันที่30วันเสาร์นี้ ในประเทศไทยเวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปขณะนี้คงออกอากาศสดไปแล้วนะครับตามวันเวลาไทยไลฟ์สดทางเฟซนี้และ YouTube จอมวอยชาแนลเหมือนเดิมครับ เป็นยังไงครับ นี่คือสมเด็จยุทธ นะครับ สมเด็จยุทธพระบิดาแห่งการกู้ตัวเองก็เอาไม่รอดอยู่แล้วบริหารบ้านเมืองก็วิกฤต ร่วมก่อวิกฤตก่อการรัฐประหารมาตั้งแต่ปี 49 ร่วมสนับสนุนอยู่ข้างหลังกองทัพก็อยู่ข้างหลังการขบวนการของพันธมิตรอยู่เบื้องหลังของกปปส.ก่อจลาจลเพื่อจะล้มรัฐบาลประชาธิปไตย ผมก็เอาหลักฐานมาให้ท่านดูเห็นว่าบ้านเมืองมันเจ๊งพินาศมาตลอดเวลา เรื่องโรงงานปิดไม่ใช่เพิ่งมาปิดตอนเกิดวิกฤต โรคระบาด มันปิดมาเรื่อยๆครับ นักลงทุนในประเทศไทยเขารู้เรื่องนี้หมด แล้วเขาก็หวังว่า วันหนึ่งมันจะดีขึ้นนะเปลี่ยนแผ่นดินแล้วก็จะดีขึ้นปรากฏไม่มีอะไรดีขึ้นเลยความแตกแยกก็ยังมีเหมือนเดิมความเลวร้ายของความไร้ความถูกต้องชอบธรรมทางกฎหมายกฎหมายสองมาตรฐานก็ยังเหมือนเดิมศาลก็ยังเอาคุณธนาธรออกจากสภาทันทีตามคำสั่งลับ แล้วก็เอาคุณธนาธรยุบพรรคตัดสิทธิ์หมด คือมันเห็นหมดเขาก็หมดใจแล้วครับเขาก็เลยถอนทุนโรงงานก็ปิดโรงงานใหญ่ๆอย่างชาร์ปอย่าง LG อย่าง Panasonic ของญี่ปุ่นโรงงานเครื่องไฟฟ้าใหญ่ๆโรงงานรถยนต์กูก็ปิดตายหนีไปอยู่เวียดนามหนีไปอยู่อินโดนีเซีย โรงงานในประเทศก็เจ๊งเองจากฝีมือของนายประยุทธ์โรคระบาดก็เกิดจากนายประยุทธ์แล้ววันนี้เงินก็หมดกู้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 จนไม่มีจะกู้จนกระทั่งเกินเพดานแล้วก็ยังหลอกประชาชนว่ายังไม่เกินเพดาน แล้วก็ไม่เกินได้ยังไงมันค้ำคอจนล้นปากแล้วก็เลย งดการแถลง GDP 2 ไตรมาสเลยครับปีนี้เพื่อไม่ให้ตัวเลข GDP มันประจานตัวเองว่าวันนี้ GDP ที่เกิน 60% นั้นวันนี้ GDP มันหดตัวลงมามากรายได้ของประชาชาติมันหดตัวลงมามากดังนั้นไอ้เงินที่มึงกู้ทั้งหมดนี้มันเกิน ทะลุฟ้าไปแล้ว ทะลุเพดานไม่ใช่ทะลุเพดานมันทะลุถึงฟ้าแล้ว แล้วมึงจะ บริหารยังไง งบปี64มึงจะเอาเงินกู้ที่ไหนเพราะมันไม่มีแล้ว แต่มึงก็ยังจะกู้อีก โดยโกงตัวเลขออกกฎระเบียบใหม่กฎหมายระเบียบการเงินการคลังมึงก็จะต้องแก้ เพราะตอนนี้มันเกินแล้วถ้าไม่แก้ก็เท่ากับมึงโกหกประชาชนผมก็มีหน้าที่มาเปิดโปงให้ท่านเห็นอย่างนี้แหละครับคุณประยุทธ์ที่มันทำความเลวร้ายให้แก่บ้านเมือง เอาละครับ